เออเออขอบคุณมากนะ Camerawoman ที่ช่วยฉันไว้อะแต่ว่าไป เธอก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะเสียงอะไรอะ เอ๊ะ
เออ
พวกเรา สู้มาเลยโอ้
อืมนี่เออ
โอ้
Skibidi โดบโดบโดบ yes yes
พวกแกต้องไปตายให้หมดเหรอ
ฮึบ ยิงมันเลย ล็อกเป้าหมาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตามมาวะนี่ฉันจะยิงมันให้ดูอ้า อ้า เออแต่ก็ว่าไปนะมันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนเออ ฉันว่ารอบนี้ไม่ง่ายแหละพวกเราหนีก่อน
แต่ว่า ศึกครั้งนี้ ฉันต้องล้างแค้น ให้พันเจอร์แมน ครั้งนี้ฉันไม่มีอะไรจะต้องเสีย จะต้องล้างแค้นให้เขาให้ได้ ฉันล้างแค้นให้นายเองพันเจอร์แมนล่าวูแมนเธอทำอะไรของเธอน่ะไปกลับฐานไปก่อนเลยมันเสียงเกินไป
เดี๋ยวครับ
ได้พวกแก ถ้าพวกแกน่ะไม่อยากตายในสนามรบน่ะพวกแกก็ถอยไป นี่แกคิดว่าลูกกระสุนแค่นี้ทำอะไรฉันได้เหรอวะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อีฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิ เออ เออ
ครั้งนี้จะมีคนตายหนึ่งคนแต่ไม่ใช่ฉันเว้ย
เฮ้ย
ฮึ เฮ้ยแกทำอะไรของแกวะ เยอะโอ้ยแกดูที่ฉัน
เออ
อี
โอ้นี่ฉันมีแว่นด้วยอือ
แกคิดว่าแกมีแว่นพวกแกจะสามารถ
อือโอ้
ลงการโจมตีฉันได้เหรอ เฮ้ย ใครกันอีกวะฮะมาจากไหนอีก เฮ้ยทำอะไรวะเอ้ย แกนะแกไปตายซะ แล้วก็พวกนายด้วยไททันของพวกนายไม่อยากให้พวกนายตายอย่างไร้ค่าเพราะฉะนั้นกลับฐานไปซะ ฉันจะยื้อตรงนี้เอาไว้เอง ขอแค่ให้มันไปตามแผนแล้วกัน อะ เออ อะ โถ่ย ไอ้สารเลว แกนะมันก็เป็นไอ้พวกชาติหมาไอ้พวกนี้มันไม่อยากให้เอาไปไกลเลย พวกแกต้องตายในอ้อมมือฉัน ก็ทำดีเหมือนเนี่ยพี่
เอาล่ะไททันทีวีแมนตอนนี้ฉันเอาพวก Cameraman กลับฐานไปแล้วกลับฐานกันเถอะ
เรื่องกับฐานอย่างนั้นเหรอ ฉันว่ามันยังไม่หมดนะ เฮ้ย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 น่าจริงนะพวกแกเก่าคนที่สมเนื้อมาสู้กับฉันสิ เอ๊ะ และครั้งนี้ไม่มีทางที่ฉันจะให้แกหนีไปได้